สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเอยมีของดีมาบอกต่อค่ะ ตัวนี้เลยค่ะกับนิสิตเซรั่มนะคะ บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้นะเอยมีปัญหาสิวค่ะขึ้นแบบเยอะมากๆเลยโดยเฉพาะตรงหน้าผากนะคะไม่ใช่แค่สิวเดียวนะมีผดผื่นตรงนี้ด้วยแล้วก็พอเราอายุมากขึ้นแล้วอะจะมีพวกแบบริ้วรอยต่างๆร่องแก้มแล้วก็จุดด่างดำฝ้ากระด้วยนะจ๊ะเอยนะคะปวดหัวกลุ้มใจมากเลยใช้เซรั่มมาตั้งหลายตัวแล้วก็ยังไม่หายนะคะยังไม่เห็นผลนะจนมาเจอตัวนี้จ้าเรียกได้ว่าตอบโจทย์ชีวิตเปลี่ยนกันเลยนะคะ กับตัวนิสิตเซรั่มตัวนี้จ้ะตัวนี้นะคะ บอกได้เลยว่าไม่มีส่วนผสมของสารอันตรายไม่มีแอลกอฮอล์นะคะไม่มีพาราเบนนะจ๊ะแล้วที่สำคัญใครที่บอกเอ้ยผิวแพ้ง่ายนะคะ ใช้ได้ด้วยคือแบบดีงามมากนะจ๊ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเขามีอย.รับรองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ามีปัญหานะคะ สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะจ๊ะหรือว่าริ้วรอยนะคะ วันนี้ค่ะใช้ตัวนี้ตอบโจทย์หายแน่นอนค่ะ และที่สำคัญเลยนะ ตัวนี้ค่ะนะคะเขาการันตีมาเลยนะคะ ผิวสวยใสหน้าเด็กได้นะคะ ภายในแบบ สิบสี่ วันเลยค่ะนะคะ อยากจะอายุเด็กดูอ่อนเยาว์นะคะ ผิวหน้าสวยกระจ่างใสแบบผิวนุ่มชุ่มชื้นแบบนี้นะคะ นี่เพลงพิเศษมาเลย เออ เรื่องนิสิตเซรั่มกันได้เลยนะจ๊ะหาซื้อกันง่ายมากๆเลยค่ะ จะสั่งทางแบบ Shopee Lazada อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่านะคะเพื่อนๆนะคะจะแบบสั่งที่ทางเพจนะคะ Facebook ก็ได้นี่เอยแบบลองทาให้ดูกันเลยนะคะ ตัวเนื้อเซรั่มก็จะเป็นแบบนี้กิ๊บเก๋กุ้นมันเพื่อนๆดูแพ็กเกจสีชมพูพาสเทลแบบน่ารักมากหวานแหววมากๆนะคะ แล้วดูตัวเนื้อเซรั่มนะคะ นี่แบบเป็นแบบเข้มข้นแบบสุดๆนะคะ ไม่ได้เป็นแบบใสนะ ตัวนี้เป็นแบบครีมแบบเข้มข้นเลย ใช้ทาได้เลยค่ะนะคะ ตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนได้เลยระหว่างวันบางทีก็ใช้นะคะ ไม่ได้ทาแค่หน้านะคะ ทาคอด้วยจ้าเอออยากแบบคอตึงหน้าสวยหน้าเด็กนะคะใส่นี่เลย ทานวดมาถึงคอเลยเพื่อนดูสิพอทาปุ๊บแบบเฮ้ยหน้ามันแบบวิงมีออร่าขึ้นมาเลยนะ เจ๋งมากนะคะนี่ของเขาดีจริงๆยังไงใครอยากได้นะคะ มีปัญหาแบบที่เอยบอกมานะ อยากหายก็ไปหาซื้อมาลองใช้กันเลยนะจ๊ะ รับรองติดใจแน่นอนค่ะ บ๊ายบาย